มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กันทุกคนเนาะ ถือว่าเป็นของ เสร็จจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวรอสัญญาณนกหวีดเนาะแล้วก็ทุกคนก็ พร้อมที่จะตกได้เลย ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งมาก ๆนะครับ จากแดนไกลจากฝั่งนี้ก็น่าจะสุดเขตจากฝั่งระนองเนาะที่มากันฝั่งนี้ก็น่าจะพังงาตัว ตกปลาได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขณะนี้เราอยู่ ที่หาดทะเลนอกนะครับ อยู่ที่งานแข่ง ตกปลาทราย ชายหาดนะครับครั้งที่3ของ อำเภอสุขสำราญนะครับกำพวนนะครับระนองนะครับเรามาดูชมกันครับว่าวันนี้ มีใครได้ปลาบ้างหรือยังครับ นี่ก็นักกีฬาครับ ประมาณ 70 กว่าชีวิตครับ นะ70 กว่าคน นะครับ ได้ยังบ้าง เรามาดูครับนี่ ได้ปลาแล้วขังเป็นด้วย <laughs> ปลาอะไรเอ่ยปลาสายเอ้ย
ได้ได้
โอ้ยใส่ได้ใส่ได้ ใส่สวยใส่สวย มีขังเป็นนะครับเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่สุดเลย
<laughs> ใหญ่สุดตอนนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่จะพี่แก บ้านเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เพื่อพอครับเจอปลายัง เจอปลายัง
กำลังต่ออยู่กำลังต่ออยู่
กำลังปลอดเหรอ
รอตัวมามีตัวมีตัว
ตะวัดได้แล้ว
อยากกินเหยื่อปล่อยแล้ว
เอาเงี้ยได้เลย
เหยื่ออะไร
ได้เลย
บนถังแล้วของผม
เดี๋ยวมาดู มีคนขึ้นแล้วครับหลายคนแล้วครับ นี่ก็ นะปลาทราย ปลาทรายปลาทราย ช่างไหนยังช่าง โอ้ยอะไรเนี่ยคนมาหลังก็ได้แล้วเนี่ย ผมว่าช่างตีไกลเกินปลาไม่กินปลากินริมฝั่ง <laughs> คันยาวปลาไม่กินหรอกมากินใกล้ๆเนี่ย <laughs> คือจัง
ได้แล้วปลาจวด
อย่างงี้อาจจะไม่นับปลาหนกเกมเบื่อไปเบื่อปลาหนกเกมใหญ่ทุดแต่เดียวแต่ปลาวัวไม่นับ
ปลาจวดได้ใช่ไหม
ไอ้งี้ อย่างงี้บ้า ม่านจริงเลย ในท่าอยู่ได้ปลา ปลาเปล่าปลาเปล่า
ปลาเปล่าไม่นับครับปลาไม่นับปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้นี่ไซส์ใหญ่สุดแล้วดิ ลากส่งตัวใหญ่ไปนี่
ตัว
อะไร สวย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 
ใช้ปลามุ่งกัน
เออมงอย่างกัน
นั่นลกมุ่ง
เออมีกระมงมีจวดครับ ติดไหมก่อนติดไหม ติดไหมไอ้ติด ใช่ อ๋อจริงเหรอ ไหนดู อ๋อนี่ก็ไซส์ครับนี่ไซส์ ปลาทรายปลาทราย ได้ยัง <laughs> ตัวเดียวกันเลย มีได้ปลากันหลายคนแล้วครับ นาย <laughs> น้ำแพงช่วยปลากินดีนี่ขอบคุณครับเลยครับ
ครับตอนนี้เพิ่งคว้างเหยื่อแรกครับ
อ๋อ
เดี๋ยวได้ครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ ได้ยังอ่ะน้องสายฟ้าได้ยัง
กำลังจะลงครับกำลังจะลง
ยังไม่ลงเบ็ด
กำลังจะลงได้ลุ้นแล้วครับผมได้ลุ้นแล้วตัวเล็กสุด
โอ้ต่ำเก่านี่ไม่ค่อยได้เพ มาสร้างอะไรตัวเยอะ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กมา
นี่ฮะ
นั่นในทุกว่า
เออนี่มีเล็กที่
นั่นในทุกว่า
ต้องมีเล็กกว่านี้เลย
นี่เดียวมาแล้วนี่ อยู่แล้วแค่นี้เลยนะ
เออ ตอนนี้ต้นปล่อยได้แล้วไม่ใช่เล็กสุดเลย เดี๋ยวยาวๆไปครับคนเยอะมาก อับซาเป็นไง ตัวเหรอ
ผมใจยาวนะ
ไอ้ยาวเหรอ
ผมใจยาวนะ
เดี๋ยวดึงมาหน่อยให้มันยาวกว่าเดิมหน่อยดึงไว้ <laughs> แล้วตัวยังครับ
ปลาตัวเยอะ
ปลาจุดเดียว ไปดูปลาทรายไปดูปลาทราย
ได้แต่ไซส์มันไม่ใช่
อ๋อ ปลาจวดเยอะ ตอนนู้นมีเยอะเลยวะ ใส่คิดว่าอย่างเลยไปดู
ฟังแล้ว
ครับ
ปากไม่อะ มันอยู่ที่ตอนนั้นผมเรียกว่าไม่ได้มันเป็นขั้นนี้
กันสั้นแรงกว่าไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ไปไม่รอดเลย
กัน
เนี่ยได้
สีแก้ว
ที่แกเอาไปนะ
โอ้ได้มันคือ
กัน
อันสั้นเชี่ยว
กันมันเล็กเกินได้มันสั้น
ไม่มีปังไม่
ได้ลูกไอ้ปังได้
อ่า
ประสบความสำเร็จไปแล้วครับ
ได้แล้วถือว่าได้ตัวแล้ว
ที่ของผม
นี่ นี่ก็
ไม่ทันได้ทำรูปให้มัน
อ๋อปลาทราย
ไอ้นี่ไม่ใช่แต่ว่า
จวด
ตอนแรกตกใจหมดยาว
นึกมาซาอะไรตัวใหญ่
ๆว่า
ตัวใหญ่ไหมพังนู้นยับไปนู่นเลย โอ้
โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ไปจวดแล้วว่ะ
จวด
ดูไว้
มันเบาเลยวะแต่ว่า
ปลาอะไรมันดิดส่วนซ้ายมาได้
เบาแล้วขึ้นมันไม่ขาดแล้วขึ้นมามัน ไม่ติดแล้วหรอ
นี่ ไอ้รอ <laughs> ไง ได้ยัง ปลาอะไรปลาจวด ปลาสายดูถังดูถังขออนุญาตเปิดถังหน่อย อ๋อ แอบหาไม่เจอเลยปลาทรายอยู่ไหนวะ ได้ยัง นึกว่ายับไปไฟนู่นแหละไฟนู่นปลาทรายกินดิ
ไปนูเอาเร็ว
ครับ แต่ไฟนู่นได้ก็ได้ตัวเลย
เดี๋ยว
ยับไปได้ยับไปได้ ไปยัง ไปดู เฮ้ยปีนี้จะกู้หน้าได้หรือเปล่าดิ ปีที่แล้วก็กู้หน้า <laughs> ปลามันอยู่ฝั่งโน้น เอ๊ะ ฝั่งโน้นได้ตัวใหญ่กัน
โอ้
เออ ได้มีตัวยัง
น่าจะเป็นปลาจวด
เออฝั่งนู้นปลาทราย
ปลาจวดครึ่งโลแล้วมั้ง
<coughs> ชมไปเรื่อยๆครับผม ได้ยัง
ปลาทรายตัวยังไงอ่ะ เจอแต่ปลาจวด
ไปตามไปบักดู อย่าฝังไกลนะครับปลาทรายอยู่ไปนี่โอเค
โอเคนะ
เจอยัง
ต่ออย่างเดียว
ต่ออย่างเดียว เบ็ดใหญ่ไปป่ะ
อ๋อ
<laughs>
มา
บังได้ละตัวนึงเสื้อขาว ไซส์สวยอยู่
นะ
ไซส์สวยอยู่
เนี่ยไม่มีปลาจวด
ยังไม่ได้ที่
กุ้งโอ้โหกุ้งเป็นถังเลย
อะไรปลาจวด มาลอยมาเลย
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรปลาจวดเรา
ปลาจวดเรา
จวดเยอะ ฝั่งนู้นปลาทรายเยอะ
อ๋อฝั่งนู้นปลาทรายเยอะ
เออ ฝั่งนี้ปลาจวดฮ่าปลาทรายเล็กมาแล้ว ปลาทรายเล็กสุดเลย <laughs> เก็บไปได้ไปปลาทรายเล็กสุด <laughs> ได้กี่ตัวแล้ว นี่ อ๋อสาได้ตัวแล้วตัวเล็กๆไปเลย <laughs> ยังไม่หมดก็ต้องดูแอบดูถังของนักตกปลา <coughs> อ๋อ นี่ไซส์สวย ไซส์ โอ้ไซส์สวยอยู่เกือบขีดนะครับตัวนี้ ปึ๊บ ได้ยังครับ ได้ตัวยัง เป็น ไปนู่น ได้ไหม อ๋อฝาได้ไปจวด อ๋อมาจวด <coughs> นี่ทีมมาจากท้ายเหมืองครับมาไกล ครับท้ายเหมืองเซิร์ฟฟิชชิ่ง
ต้องอยู่ติดผลด้วยมั้ง
มาร่วมสนุก อีกดู นั่น ทีมเซิร์ฟครับ <laughs> มาร่วมสนุกแข่งปลาทรายครับเป็นงานการกุศล อ๋อนี่มาจวดเพจเหรอ จวดเกินเลย อันนี้ปลาทรายอ๋อตีใส่ได้ ใส่สวยใส่สวยนี่ใส่เล็ก เก็บไว้ก่อนใส่เล็กเล็กสุดได้รางวัลเหมือนกัน ป่ารอดที่พลาดได้ใหญ่ไหมไปนู่นแล้ว แต่ตัวยังไงอ่ะ <laughs> อ๋อนี่หลายตัวแล้ว
ครับ ไม่ได้ครับ
นี่เป็นปลาทราย
ครับ
เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับ
ครับลงมาเรื่องครับ
<laughs> เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม